มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไหว้เพื่อบูชา
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
สวัสดีครับผมอยู่กับช่องบ่าวทองใบ YouTube ครับสำหรับคลิปนี้เมื่อเมืองสารพันยากันอีกครับ ประกวดสารพันยากันครับ ก่อนจะไปเมืองคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนครับผม ไปเมืองสารพันยากันครับผมแข่งสารพันยากันครับผม
มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไหว้เพื่อบูชา ขอบูชา แด่พระ ผู้ได้ตรัสรู้มา ขอบูชา แด่พระธรรม ผู้ได้นำความสุขมา ขอ บูชา แด่พระสงฆ์ ผู้ดำรงพระวินัย พวกดิฉันได้เก็บมา ขอบูชา ท่านอาจารย์ ดอกไม้ กำลังบาน หากไว้ทานพอชอบใจ ดูงามสีวิไล พวกฉันได้ เก็บนำมา ขอบูชา พระไตรสาม ดอกไม้งามอารันตา พวก ดิฉันได้นำมา ขอบูชาพร้อมเพียงกัน มาลิวันจำปาเทศ ทางดอกเกตดอกจังก่อน หอมฟุ้งกลิ่นขจร หอมอ่อนอ่อนตามสายลม ชื่นชมหฤทัย ได้ดอกไม้มาบูชา งามหน้า ชื่นดวงใจ หฤทัยก็เยือกเย็น ดูงามนา ให้เป็น จงอยู่เย็นด้วยสำราญ
เป็นจังใดน้อครับ เบิ่งคลิปแล้วมีข้อคิดจังใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปให้ผมเด้อครับ เดี๋ยวผมจะไปตอบครับ ก็ชอบชอบถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนละครับคลิปหน้าจะพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ ยิ่งๆไปนะครับผม ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ ไปแล้วครับ คลิปหน้าจะพบกันใหม่ครับ
โอเด้น้อนกย่างหน่อย ง่อยริมคลองห้องหาคู บุญบ่หลายอายนกสู่ เลยไปซ่อนเจ้านกเขา พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับผม